สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชิมแกงเห็ดถอบกันนะคะ และพามาชมวิธีการทำนะคะ ว่าวิธีการทำไม่ยากง่ายมากๆเลยค่ะ พอเราได้เห็ดถอบมานะคะ เราก็ล้างเห็ดถอบให้สะอาดใช่ไหมคะต้มในหม้อประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วก็โขลกตัวน้ำพริกนะคะ ส่วนส่วนผสมของน้ำพริกถ้าหากสนใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราแจ้งให้นะคะว่าใส่อะไรบ้างพริกที่ใช้ก็จะเป็นพริกแห้งนะคะโดยที่ไม่ต้องเผานะคะเป็นพริกแห้งนะคะใส่เข้าไปตำเข้าไปก็จะได้สีที่สวยค่ะ นี่ค่ะตอนนี้เราก็ใส่น้ำพริกลงไปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ต้มเห็ดทั้งหมด 15 นาทีนะคะ ใส่น้ำพริกลงไปแล้วก็คนน้ำพริกให้เข้ากันนะคะ แกงต่อไปอีก 5 นาทีนะคะปรุงรสด้วยมะขามเปียกกับสมุนไพรที่ให้รสเปรี้ยวนะคะ วันนี้เราใช้ใบหม่าเม่านะคะ ใบหม่าเม่าหรือยอดมะขามนะคะ ใบหม่าเม่าจะหายากมากๆเลยนะคะ อันนี้เราจะหาตามฤดูกาลของเห็ดเหมือนกันค่ะ และตัวเห็ดนี้จะเป็นเห็ดธรรมชาตินะคะ สดจากป่าเลยนะคะ จะมีชาวบ้านไปเก็บมานะคะ วันนี้เราจัดราคาที่ 1 กิโลนะคะ 1 กิโลตอนนี้อยู่ที่ 600 บาทค่ะ เป็นเห็ดอ่อน 90% เลยนะคะ ที่เราดูไม่ค่อยมีแก่เลยนะคะ และอย่าลืมใส่ปลาร้าด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราใส่ปลาร้าเต็มตัว แต่ว่าเราจะต้มสุกแล้วก็คัดก้างออกนะคะ ใบนี้นะคะทุกคน ใบนี้เรียกว่าใบมะเม่านะคะ จะให้ความเปรี้ยวนะคะ เราแกงเข้าไปแล้วก็คนกับเห็ดนะคะ จะมีรสเปรี้ยวค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคน ใส่ตัวมะขามเปียกเข้าไปด้วยนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ส่วนของปลาร้าวันนี้เราก็จะใส่สองแบบนะคะ ใส่ปลาร้าเต็มตัวแล้วก็ใส่ปลาร้าปรุงรสปรุงเค็มนะคะนี่ค่ะปลาร้าเต็มตัวนะคะ ต้มให้สุกแล้วก็คัดก้างออกนะคะตัวนี้คือใบมะเม่านะคะ
ไอ้ ไว้แช็กมันอยู่ไหนลูก
นี่คือส่วนผสมของน้ำพริกนะคะที่เราตำนะคะไม่ต้องใส่
ลุงถุง ไอ้หนูกับผิงวาง
เยอะนะคะเดี๋ยวจะเผ็ดเกินไปนะคะน้ำปลาร้าตัวนี้ค่ะเราหยอดไปนิดนึงนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นใน30 นาทีเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ วันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ